สวัสดีครับวันนี้ผมพามาชมรถ Kawasaki Ninja หกห้าศูนย์ ปี สองพันสิบสาม นะครับสภาพสวยมากๆเลยนะครับคันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะครับไมล์แท้ต่างหากคันนี้วิ่งมาแค่ หกพัน โลนะครับเปิดอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสีขาวเดิมโรงงานนะครับ สำหรับ Ninja หกห้าศูนย์ สีขาวคันนี้ ใครสนใจนะครับ ติดต่อที่เซลตั้มนะครับ ศูนย์ หก สาม ห้า หก ห้า สาม ห้า สี่ ห้า นะครับ อ่าแล้วก็เรามีอีกคันหนึ่งด้วยนะครับคันนี้เป็นสีเขียวดำนะครับปีจด สองพันสิบสี่ นะครับเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท นะครับ มีท่อแต่ง Akrapovic แท้ด้วยนะครับตัวนี้